สวัสดีนะครับวันนี้มีพัสดุมาถึงผมสองรายการนะครับ มาจากกำแพงเพชรหนึ่งรายการนะครับ แล้วก็มาจากชลบุรีหนึ่งรายการนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ กล่องไปรษณีย์ชมข้างในไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าเป็นพระอะไรกันบ้างนะครับรับรองว่าเด็ดแน่นอนครับไปชมพร้อมๆกันครับ กล่องแรกจากกำแพงเพชรนะครับเป็นเฮียท่านเดิมนะครับ ที่เคยแบ่งหลวงปู่วิเวียรให้ผมนะครับ แล้ววันนี้ก็วันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่วิเวียรอีกเป็นของหายากอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เฮียแบ่งมาให้นะครับก็ขอบคุณเฮียแกด้วยนะครับเดี๋ยวมาชมข้างในไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ ยาวๆแบบนี้ต้องเป็นตะกรุดแน่นอนครับ เป็นตะกรุดชินบัญชรนะครับ หลวงปู่วิเวียรวัดดวงแขนะครับ เป็นตะกรุดสามกษัตริย์ยุคแรกนะครับนี่ครับลงรักปิดทองแบบนี้นะครับ สร้างน้อยหายากมากๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณเฮียแกด้วยนะครับ ที่แบ่งมาให้ผมนะครับ เฉพาะผมเช่าเฮียเนี่ยเป็นแสนแล้วนะครับช่วยแกแบ่งมาให้นะครับ แกทำบุญมาจากวัดทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณเฮียมากๆนะครับ ที่แบ่งของดีมาให้ผมเก็บต่อนะครับอันนี้นะครับถือเป็นของหายากในสายเลยนะครับ ตะกรุดชินบัญชรสามกษัตริย์รุ่นแรกนะครับ กล่องต่อไปนะครับจากชลบุรีนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าที่เคยซื้อขายกันนะครับ แล้วก็เขาจะใช้ตังค์นะครับเขาก็เลยส่งมาขายผมนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญพังประการรุ่นปกเกล้านะครับสามเหรียญนะครับ เป็นเนื้อกระกั่วสองเหรียญแล้วก็เนื้อชนวนหล่อดินไทยนะครับ แล้วก็ตะกรุดชินบัญชรนะครับ ถ้าใครมีพระเครื่องนะครับอยากจะแบ่งปันอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ สามารถส่งภาพมาให้ผมประเมินราคาได้นะครับ ยินดีรับเช่านะครับ รับเช่าในราคายุติธรรมนะครับ ขอบคุณครับ